ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ลูกขอสารภาพความบาปผิดทั้งสิ้น ที่ลูกได้กระทำมาในอดีต ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษ ขอทรงชำระบาปของลูก ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตของลูกแต่เพียงผู้เดียว ลูกขอมอบถวายชีวิต จิตใจ ร่างกาย และวิญญาณเป็นของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน